สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า วันจันทร์เนาะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง สี่ กับ เจ็ด นะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า หรือเพื่อนๆจะรูดเอาก็ได้เด้อ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย ศูนย์กับสาม สองกับห้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด ต่อไปถึง สาม เก้า หนุนเด้อ จับคู่ก็ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม สอง ห้า ห้า สอง เนาะ ศูนย์ สาม สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ ไม่รู้ตลาดหุ้นจะปิดหรือเปล่าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ บ่ายซื้อเช้า เช้าซื้อบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้เนาะ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ